เอาละครับผมเป็นโอกาสแล้วนะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ ไอ ดี FIFA Online สี่ นะครับ แล้วก็ ROV นะ ที่ราคาถูกคุ้มค่า ไอ ดี หายาก skin เยอะๆนะครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับ ไว้ใจได้ หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ติดต่อซื้อได้กับแอดมินฟินได้ที่แฟนเพจ และก็ Facebook ส่วนตัวได้ที่ description ด้านล่างเลยนะครับ บริการรวดเร็วเชื่อใจได้แน่นอนนะครับ ยังไงรบกวนฝากร้านของแอดมินฟินไว้ด้วยนะครับผม ไปชมกับคลิปหลักกันเลยครับ
เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรีวิวตำนาน gen ใหม่กันอีกแล้วนะครับ ก็อันนี้น่าจะเป็นตัวท้ายๆแล้วนะครับ ตัวที่ยังตกค้างอยู่อย่างพวกชาบี ฟิลิปลาม วีดิช นะครับ แล้วก็ลูคัสเฮอร์นันเดสนะครับ ก็อาจจะมีทำตามมาแต่ไม่แน่ใจว่าอาจจะต้องตัดตัวไหนหรือเปล่านะครับ เพราะว่า ยี่สิบเอ็ด ที โอ ที วาย เนี่ยใกล้เข้ามาแล้วนะ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ย โอ้โห เรียบร้อยเรียกว่าเก็บตังค์นะครับ เก็บ บี พี ให้เยอะที่สุดนะครับ ผมเชื่อว่า น่าจะเป็นเจ้าของกันได้ไม่ยากเท่าไหร่นะ อยากให้แบบ feel แบบปี สิบเก้า ที โอ ที วาย อ่ะ ที่แบบเปิดกันได้ง่ายๆ แล้วก็ คนมีสิทธิ์ครอบครองกันเยอะอ่ะ แล้วก็มันก็ใช้งานได้เก่งแบบมากๆเลยนะครับ อยู่กันได้เป็นปีๆนะ คือระดับนักเตะ ที โอ ที วาย มันใช้งานกันได้เป็นปีๆจริงๆนะครับ แล้วก็มีหลายตัวที่น่าสนใจด้วย มา ยังไงก็ตามครับ ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นครับ เรามาพูดถึงโรบาปิรัสกันดีกว่าครับผม สำหรับ พี่ปีกหนวดแพะของเราคนนี้นะครับ มาดูกันดีกว่าฮะ เอาราคาถูกมากอ่ะ เจ็ดพัน เอ็ม แล้วนะครับ นี่ฮะ เป็นปีกซ้ายครับ ปีกขวา แต่จริงๆก็เล่นปีกซ้ายนะ เอ พี ยี่สิบสี่ ครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด น้ำหนัก เจ็ดสิบสี่ รูปร่างมาตรฐาน ถนัดเท้าซ้าย สี่ เท้าขวา ห้า นะครับ เป็นปีก เอ่อ ตัวสูงมากนะ แต่ก่อนเนี่ยเขาจะไม่ค่อยนิยมเอาปีกที่แบบสูงปี๊ดขนาดนี้นะครับ อันเนี้ยสูงเท่าเกือบเท่าองลีเลยนะ องลี หนึ่งร้อยแปดสิบแปด นะครับ ปีแรก หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด นะ โอ้โห เรียกได้ว่ายืนเป็นแบบเสาโทรเลขเลยนะ เอ่อ มี skill move สี่ดาวครับ มี finesse shot แล้วก็ technical dribbler นะครับ ความเร็วถือว่าอยู่ในระดับดีครับ ยิงไกลในระดับดี ยิงโค้งดีมากนะ เกือบจะดีมากอยู่แล้วอีกนิดนึง คือค่าพลังของปีแรสเนี่ย มันจะไม่มีอันไหนที่แบบพุ่งแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ มา แต่คือ เอ่อ เขาจะเน้นทำได้หลายๆอย่างนะครับ คือเป็นปีกสายอเนกประสงค์อะ เลี้ยงได้ ยิงได้ จ่ายได้ ปั้นเกมได้นะครับ น่าเสียดายอย่างหนึ่งคือปีแรสเนี่ยไม่มี playmaker นะครับ แล้วก็ ถ้าพูดกันตรงๆนะ ปีแรสถือว่าเป็นปีกที่ความเร็วเนี่ยสู้ปีกอาชีพไม่ได้ คือเน็ตเวทอะ เน็ตเวทไอคอนนะครับ ความเร็วเนี่ย เอ่อ เน็ตเวทมันก็ไม่ได้เยอะแบบเป็นปีกจีจ้าอยู่แล้ว แต่อันนั้นอ่ะคือเขาถึงเกณฑ์ที่ เรียกได้ว่าพอจะเอาไปเล่นปีกได้นะครับ พอมาเป็นปีแรสเนี่ยต้องบอกตามตรงเลยนะว่า ถ้าเกิดเทียบกับพวกปีกธรรมดาที่ใช้ในเกมปกตินะครับ ใช้คำว่าอะไรดี เนย์มาร์ เอ็มบัปเป้ อะไรพวกนี้ ผมบอกนะพวกนั้นเร็วกว่าแบบพอสมควรเลยนะครับ ก็ต้องพิจารณากันดูนะ แต่ปีแรสยังยืนยันนะครับว่า เขาเนี่ยก็มีในเรื่องของแบบ พวกเทคนิคอะไรพวกนี้เข้ามาเสริมนะครับ แล้วก็แน่นอนครับไอคอนมันคือความเท่นะครับ ใครที่หาปีแลสบอกโอ้โหปีแลสเนี่ยเท่จัดๆเลยนะครับ มาดูแผนกันดีกว่านะครับ อันนี้ต้องอีกเรื่องนึงต้องพูดก็คือ เนื่องจากตอนนี้เนี่ยมันเปิดมงยากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยปีแลสที่เปิดไม่ได้นะครับ ก็เลยต้องเอามาเล่นตำแหน่งขุบเข้ามาตำแหน่งเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับ เพราะฉะนั้นแผนแท็กติกอะไรก็จะเหมือนเดิมนะครับ กับ สองสาม ตัวที่ผ่านมานะครับ นี่ลองปรับกันดูได้นะครับ เป็นแผนที่แบบตั้งรับดีมากนะ ผมบอกก่อนว่าแผนในแผนตั้งรับดีมาก เกมรุกเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับนี่เลยฮะ ขึ้นอยู่กับสามตัวบน แล้วก็คอยหวังการสอดแทรกจากสามตัวล่างนะครับ คอยขึ้นมาเติมนะครับ อ่ะ มาพูดถึงเรื่องภาพลักษณ์กันอยู่ครับสำหรับโรบาปิแลสครับ ปีแลสครับ นี่ฮะ หล่อเฟี้ยวมาก ผมจำได้ปีแลสนะชอบใส่เสื้อแขนยาวนะ นี่เฟี้ยวมากนะ ผมว่าหล่อมาก แล้วเขาเป็นคนที่แบบ หน้าอาจจะไม่ได้เป๊ะแต่ผมว่าทำได้ดีนะครับ ผมเชื่อว่าทำได้ดี และนี่ฮะ กิมมิกเลยครับ หนวดเส้นของเขาครับ หนวดเส้นนี่แบบ โอ้โห อันหล่อเหลาของเขานะ แล้วก็จังหวะเท้าเปิดบอลเนี่ย เรียกได้ว่าแบบสุดยอดแห่งความหล่อเลยนะครับ พลิ้วไปกับเสื้ออาร์เซนอลมากๆเลยนะ โอเค มาพูดถึงประวัติของโรบาปิแลสกันสักหน่อยดีกว่าครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูไฮไลท์นะครับ แล้วก็อ้อก่อนจะจัดเกิดก็เข้าไปดูไฮไลท์นะครับ ประวัติของโรบาปิแลสครับ โอ้โห เรียกได้ว่าไปมาน้อยที่มากเลยนะ ใช้คำว่าน้อยที่จริงๆนะครับ ลองมานั่งไล่ๆกันดูแล้วเนี่ย เริ่มค้าแข่งกับ เอฟ ซี เมทครับ อันนี้คือในลีกของ เอ่อลีกเอิงเลยนะครับ อาจจะวนเวียนบ้างลีกเอิงลีกเดอนะครับ แต่ก็ใช้คำว่าติดอยู่ในพวกลีก top ๆเนี่ยมาตลอดนะ ปัจจุบันนี่น่าจะลีกเอิงมั้งนี่ผมไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็มาเริ่มเก่งนะครับกับโอลิมปิกมาร์เซยครับในช่วงปี สองพัน ในมาร์เซยถือว่าเก่งมากนะ แล้วก็ย้ายมาดังสุดขีดครับกับอาร์เซนอล ในช่วงแบบช่วง peak ของแกแกอยู่กับอาร์เซนอลนะครับ แล้วก็ทำผลงานได้ดีเป็นหนึ่งในชุดไร้พ่ายนะครับ แล้วก็ สร้างผลงานไว้อย่างมากมายนะครับ ก่อนที่ หลังจากนั้นนะครับ พออายุเยอะแล้วอาร์เซนอลเนี่ย ไม่ต่ออายุนักเตะที่อายุมากกว่า สามสิบ เนี่ยมากกว่า หนึ่งถึงสอง ปีเท่านั้นแหละ ซึ่งปีแล้วก็ขอสัญญา สอง ปีไป แต่ว่าอาร์เซนอลเขาจะให้ปีต่อปีมั้ง นะครับ เพราะว่า ปีแรกเนี่ยก็ถือว่าเอ้ยผมว่าผมก็ได้ทำผลงานมาให้ทีมไม่เยอะนะ แกน่าจะเป็นเคสแรกๆเลยครับที่แบบเออคนเขาเริ่มแบบบ่นว่าทำไมเขาไม่ต่อสัญญาปีแรกนะครับ แล้วก็ ย้ายไปอยู่กับ เรือดำน้ำครับ บี อาร์ เรอัล เอฟ ซี ครับในลีกสเปนนะทำไปเล่นไปตอนแรกผมคิดว่าตอนย้ายไปอยู่กับ บี อาร์ เรอัล เนี่ยปีแลสจะ drop ลงไปแล้วนะครับ แต่ที่ไหนได้ครับ ตอนอยู่กับ บี อาร์ เรอัล เนี่ยถือว่าทำผลงานได้ดีมากนะ ช่วยแบก บี อาร์ เรอัล เนี่ยขึ้นมาแบบอยู่ในระดับ top top ของลีกลุ้นติดพื้นที่ยุโรปนะครับ เอ่อเรียกได้ว่าเป็นตัวกำลังหลักสำคัญของทีมนะและผลงานก็ดีมากๆด้วยนะครับ ตอนอยู่กับ บี อาร์ เรอัล ในลีกสเปนนะครับ เนี่ยช่วงท้ายนะผมมาไม่ทันละ คือไม่ใช่ไม่ทัน ผมใช้คำว่าอยู่กับแอสตันวิลล่าเนี่ย ผมแทบไม่ได้ดูแกแล้วครับ คือแกหายไปเลยอ่ะ เหมือนแกแบบมาแกกลับมาผมยังไม่ค่อยรู้ข่าวนะครับผมยังพอมานั่งเปิดประวัติเนี่ยผมยังตกใจเลยว่าแกเคยอยู่แอสตันวิลล่าด้วยเหรอ แล้วก็นี่ครับ เอฟ ซี Go แต่คือทุกคนเห็นใช่ไหมครับว่ามันเว้นระยะห่างไปประมาณสักสามปีนะครับ ผมจำได้ว่าที่ผมเห็นล่าแบบล่าสุดเนี่ยนะปีแลสจะ feel เหมือนแบบไปค้าแข้งอยู่กับตะวันออกกลางไม่ก็อินเดียสักลีกนั่นแหละ แล้วก็พาเพื่อนมาด้วยคนหนึ่งนะครับ เป็นคนในแบบอาร์เซนอลเหมือนกันนะครับ ก็นี่เป็นประวัติคร่าวๆของแกนะ พี่ปีกหนวดแพะของเรานะครับ ทั้งรูปหล่อนะครับ ทั้งเก่งนะครับ เรียกได้ว่าโหขวัญใจแน่นอนนะสำหรับแฟนปืนใหญ่นะครับ ใครที่รอคอยนะครับโรบาปิแรสอยู่ก็จัดกันได้นะครับ มามาตัดเกรดกันครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูไฮไลท์นะครับโรบาปิแรสครับ ต้องใช้คำว่าเรามาพูด <laughs> ข้อดีข้อเสียแล้วกันนะ ความเร็วเนี่ยของโรบาปิแรสครับ ผมให้อยู่ที่ สี่ ดาวครึ่งนะครับสำหรับตำนาน แต่ถ้าเกิดพูดถึงในตำแหน่งปีกเนี่ย ผมไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่นะ คือเป็นตัวที่แบบเลี้ยงบอลได้พลิ้วนะครับ แต่ว่าจังหวะกระชากอะไรพวกนี้มันทำอันตรายกองหลังเนี่ยได้น้อยมาก เพราะว่า speed เขาต่ำนะครับ แล้วก็ถึงแม้ร้อยกว่าๆมันจะไม่ต่ำก็เถอะนะ แต่ใช้คำว่าสำหรับปีกในปัจจุบันอะที่แบบเออมันต้องกระชากไปกับบอลได้ดูน่ากลัว แล้วก็เลี้ยงตัดเข้ามาได้นะครับ ซึ่งปีแรกก็เลี้ยงตัดเข้ามาได้นะ เพราะว่าเขามี finesse shot นะครับเออแต่ว่าปีแรสเนี่ยเออมันมันมันโคตรมันไม่ได้เร็วขนาดนั้นนะครับนะ แต่ถ้าถามว่ามันพลิ้วพอที่จะเลี้ยงหลบได้ไหมคือ ใช้คำว่าแตะกระชากอะหลบไม่ได้ แต่ถ้าเกิดใช้ skill นะครับ เหมาะกับพวกสาย skill อะปีแรสจะเก่งนะครับ เพราะว่าตัวหนานะ ใช้เหลี่ยมบังบอลบังบอลได้อยู่นะครับ การจบสกอร์ครับ ผมให้ ห้า ดาวนะ ใช้คำว่าลูกปั่นนะครับ ถ้าลูกปั่นเนี่ยไปเลย ห้า ดาวครับ เป็นคนที่ปั่นดีนะครับ แล้วก็น้ำหนักทิศทางปั่นอะไรพวกนี้ถือว่ายอดเยี่ยมเลยครับสำหรับโรบาปิแลสครับ แต่ว่าถ้ายิงหลังเท้าเนี่ย ใช้คำว่าเฉยๆนะกันนะครับสำหรับตำนานด้วยนะ ใช้คำว่าสำหรับตำนานนะครับ ความแข็งแกร่งครับเอาไป สี่ ดาวครับ ตัวใหญ่นะครับ มีการเบียดประทงประทะอะไรที่โอเคนะครับ แล้วก็บางครั้งเนี่ยก็สามารถใช้ด้วยความตัวใหญ่เนี่ยเบียดบังกองหลังนะครับ ที่ตามมาสกัดจากด้านหลังได้อยู่นะ ใช้คำว่าได้อยู่นะครับ ถือว่าโอเคแหละ เอ ไอ ครับ เอาไป ห้า ดาวครับ เป็นคนที่จ่ายบอลดีนะ น่าเสียดายครับที่การเปิดบอลเนี่ยใน patch นี้มันทำได้ยากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรื่องของการเปิดบอลมันก็ที่ถือว่าเป็นจุดเด่นของเขาเนี่ยมันจะหายไปนะครับ แต่เชื่อว่าเดี๋ยวในอนาคตพอ patch ใหม่ๆเข้ามาเนี่ยเรื่องของการเปิดบอลก็อาจจะกลับเข้ามา มีบทบาทเหมือนเดิมนะครับสำหรับโรบาปิแรสนะครับแล้วก็อย่าลืมนะมันใช้คำว่าอะไรดีคนที่เล่นอาร์เซนอลน่ะแล้วก็อยากได้มี full team อ่ะผมว่าปีแรสเป็นตำนานที่ราคาถูกนะครับเหมาะมากๆมันก็เลยทำให้ความคุ้มค่าผมให้ห้าดาวครับราคาดีนะครับทำ full team ง่าย stat ไม่ได้สูงเวอร์นะครับตีบวกพอประมาณได้อยู่นะครับเนี่ย stat ของโรบาปิแรสครับ หนึ่งร้อยสิบเท่ากับว่าต้องลดไปสี่ไปอยู่ประมาณหนึ่งร้อยหกผมว่าหนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยหกอ่ะเป็นตำนานที่แบบ ยังพอตีกันได้แบบไม่ได้ยากจนเกินไปสำหรับคนที่มีงบเติมประมาณหนึ่งนะครับไม่จะไม่ต้องแบบเป็นเศรษฐีดูไบเลยนะใช้คำว่ามีงบเติมประมาณหนึ่งก็มีโอกาสตีโรบาปิแรสได้อยู่นะครับ อ่ะ ก็นี่แหละครับสรุปกันไปแล้วนะครับสำหรับการตัดเกรดของโรบาปิแรสนะฮะเดี๋ยวเข้าไปชมไฮไลท์ในเกมกันเลยดีกว่าครับว่า เอ่อพอไปเล่นจริงแล้วเนี่ยฝีไม้ลายมือนะครับหรือว่าฝีเท้าของโรบาปิแรสจะเป็นยังไงกันบ้างครับผม เอาละครับนี่ต้อนรับเข้าสู่ไฮไลท์ของโรบาปิแรสนะครับต้องขอสารภาพตามตรงเลยนะฮะว่าเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยเล่นแผนเปิดโหม่งยากมากๆครับในแผนนี้นะครับ ก็เลยทำให้ต้องจับปีแรสที่เขาเล่นตำแหน่งปีกซ้ายเป็นหลักนะฮะเอ่อมาเล่นมาหุบเข้ามาตรงกลางนะเป็นตำแหน่งกองกลางตัวรุกนะครับ ซึ่งจะทำให้ไม่มีลูกเปิดมาเท่าที่ควรนะครับแล้วก็ อาจจะไม่ได้แบบมีช็อต ช็อตเก่งของปีแรสคือเปิดมาให้เพื่อนโหม่งอะไรอย่างนี้เท่าไหร่นะครับต้องขออภัยด้วยนะครับแต่เท่าที่ดูนะจากวิถีเปิดบอลเลยพวกนี้ผมว่าถ้าเกิดเปิดบอลจากเท้าข้างที่ถนัดเนี่ย ใช้คำว่าวิถีบอลกับน้ำหนักทิศทางเนี่ยมันโอเคนะเป็นคนที่น้ำหนักทิศทางในการเปิดบอลโอเคเลยครับแล้วก็แน่นอนครับเนื่องจากเป็นปีกครับทำให้การเลี้ยงบอลเนี่ยของเขานะครับมันทำได้ดีมากนะเป็นนักเตะตัวใหญ่ที่เลี้ยงบอลดีครับ แข็งแกร่งมีความพริ้วนะครับบอลติดเท้านะฮะแต่ข้อเสียนะน่าจะเป็นเรื่องของความเก้งก้างนี่แหละครับบางทีเนี่ยเนื่องจากว่าตัวใหญ่นะครับ บทจังหวะจะแบบช็อตโดนประทะแบบงงๆอะไรพวกเนี้ยเขาจะล้มง่ายกว่าปกตินะครับแต่ถ้าเกิดโดนเบียดประทะจากด้านหลังอะไรพวกเนี้ย ส่วนใหญ่โรบาปิแรสจะไม่ค่อยไม่ค่อยเสียหลักนะครับแล้วก็มักจะยืนต่อไปได้นะครับ นี่ฮะแล้วก็ปิแรสครับ เอาเข้าจริงๆเนี่ยผมว่าเขาน่าจะเป็น Inside Forward คนหนึ่งได้เลยนะในยุคของอาร์เซนอลในยุคไร้พ่ายนะครับเพราะว่า อย่างที่ทุกคนรู้ครับปีแรสเนี่ยเขาเล่นตำแหน่งบทบาทคือปีกซ้ายนะครับ แล้วก็คอยจ่ายบอลให้เพื่อนนะครับแล้วก็เลี้ยงตัดเข้ามายิงได้บ้างนะเพียงแต่ว่า ไอ้บทบาทใน Inside Forward ของปีแรสเนี่ยมันยังไม่ได้แบบทำได้บ่อยหรือว่าโดดเด่นเท่ากับพวกร็อบเบนนะร็อบเบนอันนั้นคือแบบโอ้โหจัดเลย ร็อบเบนเนี่ยโอ้โหในช็อตน่าเสียดายจริงนะครับทิศหนักทิศทางเนี่ยเป๊ะมากแล้วนะครับแต่ไม่รู้เขาปรับ nerf อะไรมันจะขนาดนั้นนะคือบางทีแบบ อันเนี้ยอันเนี้ยถ้าเกิดแบบมันเปิดมาให้เข้าอ่ะให้เออมันปรับให้เข้าเป้ายากนะผมเข้าใจนะแต่บางทีถ้าเกิดบอลถึงตัวแล้วอ่ะไม่จำเป็นต้อง nerf อะไรขนาดนั้นก็ได้ครับ คือบางทีคนที่แบบไม่ได้เล่นเปิดโหม่งประจำหรอกแต่คือเจาะตรงกลางยังไงก็ไม่เข้าอ่ะแล้วโดนแล้วต้องไปเปิดโหม่งเนี้ยมันจะหงุดหงิดมากกว่าเดิมไงอันนี้ขอบ่นนิดนึงนะ เออ อ่ะมาพูดถึงปีแลสต่อครับคืออย่างร็อบเบนเนี่ยเขาแบบทำประจำนึกออกไหมเขาอยู่ปีกขวาแล้วก็เลี้ยงตัดเข้าในมายิงประจำนะครับ ส่วนปีแรสเนี่ยอยู่ปีกซ้ายครับเลี้ยงตัดเข้ามาคือเปิดซะเป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วก็มียิงปกติบ้างยิงฟรีคิกบ้างนะครับถือว่าเป็นปีกที่แบบ ลีลาสวยงามเลยนะผมชอบมากนะปีแรสเนี่ยปีกเขาแพะนะครับ คือช่วงหนึ่งเนี่ยผมเคยเกือบเชียร์อาร์เซนอลเหมือนกันนะโหยุคนั้นนี่อย่างเท่เลยครับจำได้เลยสามประสานแดนหน้านะฮะปีแรสเบิร์กแคมป์อองลีนะครับแต่ก่อนก่อนนั้นมีโอเวอร์มาอีกคนด้วยมั้งไม่ใช่โอเวอร์มาสิลุงเบิร์ก เออลุงเบิร์กนะครับหรือว่ายุงเบิร์กนั่นแหละเออแล้วแต่คนจะเรียกนะครับคือสี่คนเนี่ยโอ้โหเล่นเกมลุกกันแบบ สะเดามากอะเล่นเกมลุกกันได้โหดมากๆนะครับ แต่ว่าเอ่อปีแรสเนี่ยถ้าพูดกันตรงๆนะผมว่า เขายังเป็นรองเรื่องของ Impact อะเป็นรองอองรีเป็นรองเบิร์กแคมป์ครับผม แต่ถ้าเกิดถามเรื่องความสำคัญผมว่าปีแรสเนี่ยดีมากเลยนะคืออาร์เซนอลน่ะซื้อมาไม่แพงครับแล้ว เก่งอ่ะคือแบบเก่งมากเป็นปีกซ้ายที่เรียกได้ว่าแบบเปลี่ยนลีกเลยครับคือเพิ่มมิติความหลากหลาย นักเตะที่เล่นปีกส่วนใหญ่เนี่ยเลี้ยงสุดเส้นแล้วเปิดใช่ไหมปีแรสเนี่ยเป็นคนแรกๆนะที่แบบ เลี้ยงสุดเส้นตัดเข้ามาในแล้วก็ยิงหรือว่าจ่ายหรือว่าเปิดได้หมดเลยนะครับเพิ่มความอันตรายให้อีกนะ ส่วนในเกมนะครับเป็นคนที่จ่ายบอลได้ดีนะครับเป็นคนที่ Killer Pass เนี่ย น้ำหนักดีเลยนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้พีคเท่าพวกกองกลางตัวรุกอาชีพตัวอื่นนะครับเรื่องของการจบสกอร์ ถ้านับเฉพาะลูกปั่นเนี่ยผมว่าปีแรสทำได้ดีนะ ถือว่าแบบห้าเต็มอ่าสิบเต็มสิบเลยถ้านับลูกปั่นนะครับแต่ว่าถ้าเป็นพวกยิงหลังเท้าแล้วพวกนี้ผมว่าปีแรสยังเป็นรองพวกปีกแบบพวกตัวจบสกอร์พวกโรนัลโดพวกร็อบเบนนะพอสมควรเลยนะครับแต่ถามว่าน่าเกลียดไหมไม่เลยครับสำหรับปีแรสนะที่ อาจจะต้องฝึกใช้กันสักนิดนึงฮะเพราะว่าเขาเนี่ยถือว่าเป็นปีกอเนกประสงค์ที่ทำได้ทุกอย่างจริงๆนะถ้าเกิดแบบฝึกใช้กันอย่างได้ดีพอนะครับนี่ฮะเห็นไหม คือ Killer Pass ในคลิปเนี้ยเอาจริงๆนะมีให้เห็นเยอะมากครับ แต่โอ้โหไม่รู้เป็นอะไรครับมันจะเป็นช็อตที่แบบ โดนเซฟโดนนู่นโดนนี่จนบางทีผมก็หงุดหงิดนะฮะหรือว่าผมยังปรับตัวไม่ได้ก็ไม่รู้ด้วยนะใครมีปัญหาในการปรับตัวกับ patch ใหม่แบบแรงๆแบบผมบ้างอ่ะบอกผมหน่อยสิหรือว่าผมแบบ เป็นแบบหนักมากอ่ะรู้สึกเลยว่าเล่นยากมากมากเลยแบบมากมากๆเลยครับคือไม่ใช่ว่าผมเล่นสไตล์ตัวปั่นนะบางทีผมก็เล่นเคาะหาช่องเหมือนกันนะแต่พอมา patch เนี้ยบอกเลยว่าหนักหน่วงนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ใครที่ชอบตำนานคนนี้นะครับ ก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับ มีความเร็วนะครับ เลี้ยงบอลดี ยิงปั่นได้นะครับ ครบเครื่องจริงๆนะสำหรับโรบาปิแรสนะครับ ตัวต่อไปก็น่าจะเป็นพวกกองหน้าตัวที่ยังไม่ได้ทำนะครับ แล้วก็น่าจะรอ ยี่สิบ ที โอ ที วาย แล้วนะ เอ่อ ยี่สิบเอ็ด ที โอ ที วาย ครับ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ